สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆ ชาวราศีกุมภ์นะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะจะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ครั้งถัดไปของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากไพ่ตอบฉันหน่อยว่าเธอเป็นสตอรี่หลักของเรื่องนี้นะคะ ที่ต้องถอยออกเพราะไม่สามารถครอบครองคุณได้ ที่ต้องถอยออกเพราะไม่สามารถครอบครองคุณได้นะคะ ในหัวของฉันนะคะ มีแต่ภาพคุณเปลือยเปล่า ละสายตานะคะจากเรื่องเรือนร่างของเธอไม่ได้ โอเค ความสัมพันธ์ครั้งถัดไปนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณแบบ มีความสัมพันธ์ซับซ้อนด้วยก็ได้นะคะ ตอนแรกอาจจะเริ่มที่เรื่องของเซ็กหรือเรื่องอย่างว่าก็ได้เนาะ แต่ว่าพอนานวันไปเข้าเขาน่าจะเริ่มหลงรักคุณนะคะ หรือบางคนเนี่ย ก็ ไปเจอความสัมพันธ์ซับซ้อนแล้วก็หลงรัก มือที่3ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่คนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ จากพลังงานของไพ่ทาโร่ถ้าเกิดการทำนายในวันนี้นะคะ มีคำพูดที่ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็อย่านำไปคิดหรือว่าอย่านำไปใส่ใจนะคะ ให้รับแต่พลังงานที่ดีๆเนาะ The Sun The Sun The Sun โอเค The Sun คนคนนี้ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎหรือว่าพิจิกก็ได้The Sun 9ถ้วย 4ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า 8ดาบ The Fool The Tower โอเค เรื่องตัวตนของเขานี่เข้ากับสตอรี่หลักเลยนะคะ ก็ เขาเป็นคนที่ friendly นะ เป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วการเจอกับคุณเนี่ยเขาเจอแบบอิสระไม่ได้คิดจะผูกมัดนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป นะคะ เขาไม่ได้คิดที่จะผูกมัดกับคุณใดๆทั้งสิ้นในตอนแรกนะที่ดูจากหน้าไพ่เขาคนนี้เป็นคนที่แบบเจ้าชู้แหละ friendly นะคะ แต่ดูเหมือนตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะพักกับอะไร บางสิ่งบางอย่าง เขารู้สึกอึดอัด เขาอยากจะ หนีไป ไกลๆที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ เขามีความทรมานในจิตใจนะ มีความทรมานในจิตใจมาก เขารู้สึกว่ามันมีอะไรกำลังเกิดขึ้นกับตัวเขานะคะ ในตอนนี้ เรามาดูพลังงานนะคะ พลังงานของเขา พลังงานขยายของเขา พลังงานขยายของเขา เขาคนนี้ อาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติหรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ พลังงานขยาย พระราชินีถือดาบ ห้าถ้วย ปากเขา อาจจะบอกคุณว่าไม่เป็นไรเนาะ ปากแข็ง เป็นคนที่แบบ ก็คือคนลุกคนแบบลุกคนเจ้าชู้ เป็นคนที่เหมือนแบบ เฮ้ย ฉันมีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันมีตัวเลือกเยอะ ฉันไม่สนใจหรอก แต่จริงๆแล้วอะแอบผิดหวังอยู่ในใจนะคะ Judgment แอบผิดหวังอยู่ในใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Judgment ก็คือคำประกาศ พอผิดหวังแล้วเป็นไงเกิดขึ้น อยากจะพัก อยากจะพักความสัมพันธ์ หรืออยากจะพัก อยู่เงียบคนเดียว คิดอะไรคนเดียวสักพักหนึ่งนะคะ สองดาบ รู้สึกว่าการที่ดิวกับคุณมันไม่แน่นอนนะคะ มันไม่แน่นอนหรือลังเลใจอะไรสักอย่าง โอเค หกดาบ อยากจะหนี อยากจะออกจากความสัมพันธ์ เพราะว่ารู้สึกอึดอัด รู้สึกลังเลใจ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยเนาะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกลังเลใจ อยากจะหนีออกไปนะคะ ก็ เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือก คือคุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาไง เขารู้สึกผิดหวังนะคะ เขารู้สึกผิดหวัง เก้าไม้เท้า เขารู้สึกเจ็บพอสมควร เจ็บแบบที่เขาไม่ได้คาดคิดไว้มาก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นแบบ เหมือนสู้อ่ะ เจ็บกี่ครั้งเจียนตายก็จะลุกขึ้นมาบอกว่าฉันไม่เป็นอะไรนะคะ ฉันไม่เป็นอะไร เนี่ยก็คือพลังงานขยายของเขาเนาะ แต่ยังไงก็ตามพลังงานก็อาจจะสลับ ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ มาดูที่พลังงานของความสัมพันธ์เนาะ ในอนาคตข้างหน้าหากเขาได้เป็นคนถัดไปของคุณจริงๆ สองไม้เท้า คิดว่าน่าจะเป็น partner เป็นคู่ที่ดีต่อกันได้นะ เพราะว่าคุณกับเขาน่าจะมีอะไรลักษณะหลายอย่าง ที่เหมือนกัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญมันก็มีโอกาส นะคะ มันมีโอกาสหลายอย่างนะคะ ที่จะได้เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แต่ว่า คือกว่าจะได้มาอยู่ในความสัมพันธ์อะมองว่ามันต้องต่อสู้เยอะอะเพราะคนเก่าของคุณหรือหลายๆคนที่คุณกำลังดิวอยู่ตอนนี้เขาน่าจะไม่ยอม นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะต้องใช้ความพยายามหรือมีคู่แข่งเนี่ยเยอะมากๆพอสมควรที่จะเข้ามาดิว หรือเป็นตัวจริงของคุณให้ได้เนาะ หกถ้วย เขาจะ พยายามใช้คำพูดหวานๆแล้วกันนะคะหกถ้วยคือไพ่ของการง้อนะคะ เขาอยากจะพักไปแหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็น่าจะกลับมา ใช้คำพูดหวานๆหรือคำพูดหวานล้อมคุณเนาะ นะคะ ให้คุณเนี่ย รักเขาเนาะ The World The World มันเป็นไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ ถึงแม้การเริ่มต้นเนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่ผิดอะ แต่ The World คือรู้สึกว่ามีความสุขอะ มีความสุขรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ The Chariot แต่ว่าคนที่ใช่คนนี้เหมือนจะยังไม่ได้หยุดนิ่ง คุณหรือเขาก็ไม่รู้ที่ มันจะไม่หยุดนิ่ง มันจะยังเคลื่อนที่อยู่ มันยังได้มีความมั่นคงในความสัมพันธ์จริงๆนะคะ The Hierophant อาจจะโดนคนที่เคยดิวด้วยเนี่ย ไม่อยากจะใช้คำพูดแรงเนาะ แต่ว่า ในเมื่อทำนายไปแล้ว อาจจะโดนคนที่ พวกคุณเคยดิวด้วยเนี่ย อาจจะ ไม่ถึงกับสาปแช่งหรอกแต่ก็อาจจะเจ็บปวดอาจจะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันก็ได้นะคะ อาจจะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมนะคะ อาจจะเริ่มมาจากในเรื่องของ การเจอกันนะคะ มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะคะ การเจอกันครั้งนี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ดีลกัน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความสุขจนตลอดรอดฝั่ง นะคะ มันก็ยังมีคนที่2 3 4ที่เขาน่าจะอยากจะขัดขวาง อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสายก็ขอฝากไว้นะคะ การเริ่มต้นความรัก ด้วยเรื่องของมือที่3มันไม่จบไม่ค่อยสวยนะคะ ฝากไว้ด้วย ยังไงก็ตามนะคะ การทำนายวันนี้ก็เป็นแค่พลังงานรวมดวงรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ